โอเคเล่นเล่นด้วยกันสามคน
ไม่ไปดีกว่า
ไม่ไม่ถ้ามันตีไม่ได้มึงจะโดนซ้ายด้วยมึงมาตีขวาดีกว่า
นั้น
โอเคโอเคฟังดีป่ะ
โอเคโอเคโอเค
หน้ากูหน้ากู
จอดอยู่หน้ากูแล้วมั้ง
สวย
อยู่ตามพี่อยู่ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่
เนียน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 ไปค่อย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 ไม่หมดไม่หมดไม่หมด
หมดใช่ไหม
น็อกอีกหนึ่ง
สวยข้างไหน
อยู่หินนี้หินนี้ไอ้หินนี้
บ้านหินใหญ่
น็อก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 
หินหิน
เอาขวาเอาขวาเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวนะ
เออเออมาเออมาดิเออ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 
เอาขวาตีขวาจะได้เคลียร์เลย
มามามาเดินมาเดินมา
แป๊บนึงกูดึงยากูดึงยาเดินกันสามคนเลย
เดินขวาเดินขวา
โอเคแต่ไม่ต้องเดินสุดนะ
โอเคเดินขวามา เดินขวามา
อยู่ในอยู่ใน
ไม่ต้องไล่สุดขนาดนั้นก็ได้
ต้นไม้ต้นไม้
อยู่ใน smoke
นะเพราะเราอยู่ในวง ซ้อมเสร็จซ้อมเสร็จ
บทระเบียงติ่มป่ะพี่ อืมโอซี่หวานเจี๊ยบ
ไม่มีรถว่ะ
โอซี่จานิง โอจีจานิง
เชี่ยใครวะ
ไปเจอตะขบปืนกลหรืออะไรบอกด้วยปลายปืน
คือตอนนี้เราไม่มีรถเลยใช่ป่ะลงรถมีป่ะ
ทุกอย่าง
มีสาม
ยังไม่
ลง
ล้อ
ได้ดู
รถอ่ะใครอยู่ใกล้ต้องเช็คอ่ะ
ได้เดี๋ยวเช็ค
เรียบร้อย
ว่ามีมีมี เกือบไปแล้ว
นี่มันเกินกว่าทุกวันเลยนะ
มันเริ่มเกิดขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
เริ่มเกลือขึ้นเลยว่าอนาคตก็ต้องมีปืนออกนะ
มินินะเขาบอกเรื่องอยู่เศรษฐี วงกำลังบีบนะเว้ย
แต่คือถ้าโดนชนมึงต้องมาช่วยนะแค่นั้นแหละเพราะกูไปหามึงไม่ได้
มึงก็เดินขึ้นบนมาดิ
รถไม่มี ไม่กูไอ้ไม่กักบ้านระเบียงเหรอ
แล้วรถไม่มีมึงจะไปมึงจะไปกลางทำไมอ่ะกลางโดนชนก็แดนไปดิ
งั้นปล่อยอะไรงั้นอ่ะ
แล้วถ้ากูโดนชนกว่ามึงจะมาเติมได้เพราะกูไม่เป็นปุ๋ยก็ได้
วงวงแรกนะเออ
กูว่าเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้โตอ่ะ
งั้นกล้องไปอยู่ข้างบนเดี๋ยวเล่นหกหลังให้
อืมงั้นหกหลังแทนนะชิดนี้
โดนชนได้ลดลดความเสี่ยง
มาละเดี๋ยวขับรถไปลงที่โบสถ์
อยากจะหนาวก็หนาวทั้งทีในห้อง
เอ้ยกูมี first aid แค่ไม่มีเลยนี่หว่าแต่กูเอากระสุน
ขึ้นมา
เกิน
เขียวมา
มี
อ่ะ
เต็มเลย
ห้าอันแหลม
แหลมว่างแหลมว่าง
ดูแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่แหละแหลมกับโซนหัวใจเข้าหัวใจก่อนก็ได้นะ
ไปสี่เลยไปสี่เลย อ่าไป อ่า
เสียวแหลมวะ
หัวใจว่าง
อืมแหลมเข้ามาเราไม่รู้อ่ะ
หัวใจดูก่อน
โอเค
ไอ้คือเข้าไปกลางเมืองดูแหลมให้หน่อยดิ
ได้
หัวใจมันดูแหลมไม่ได้นะ เอารถแอบได้
ไม่ต้องลึกขนาดนั้นเลยดูแป๊บเดียวละ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวเราไปต่อละ
นี่กูต้องหาที่แอบรถก่อน
จอดไว้หน้าเลย
ในมุมนี้ก็ได้
เขามีคนไล่เขาคนรถ
อืม
ใช่ใช่รถเจ็บสองคันเดียว
บ้านนี้ยังว่างอยู่ แต่อย่าไปนะไปนี่รถพังเลย
รถมีคันเดียวด้วย
ยังเงียบนะ
เออกล้องมา
ดูซ้ายให้ กูดูซ้ายให้
มามากล้องมากูก็ได้มา
ยังยังเงียบนะ
เงียบนะ
เดินไปเดินไปเช็คดีกว่า
แหลมใช่ไหม
ดีดีขยับมาล็อกก็ได้
ข้ามมันนกเออเออข้ามนกกูเปิด
เออเออเดี๋ยวกูขยับไป
ไอ้ดูฝั่งนี้ได้หมดเลยอะฝั่งขวา
มานกคู่ก็ได้ เนี่ยเดี๋ยวกูจะเข้าชิดบ้านซ้ายนะ
Marked a location.
ไอ้ล็อกซ้ายหน่อยไอ้ล็อกซ้ายหน่อย
โอเคโอเค
เอามามาเปิดมา
มา ที ทู วัน let's go อาจจะต้องปิดเข่าหัวล้นก่อนอันดับแรก
อืม
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยออกได้ปะวะ
อ๋อเดี๋ยว
ออกได้แหละ
ได้ออกได้ออกได้
ได้อะไรอะไร
อืม
อาจจะต้องจอดกลางบ้านเนาะ
ไม่มันจอดในคอนเทนเนอร์ได้เว้ยคอนเทนเนอร์ข้างหน้าเนี่ยที่มันมีมาใหม่อะ
จอด ไงวะ
คอนเทนเนอร์ด้านหน้าเนี่ยงงปะ
มึงจะเอายัดเข้าไปในคอนเทนเนอร์นะ
ใช่เหรอ
เออมันมันแอบรถได้เนี่ย
จะตายก่อนมันละ
ไม่ตายไม่ตายมันแอบรถได้
มามามา
บ้านยังไม่มีคนฟาร์มนะ
อ๋อนึกว่าจะยัดเข้าไปในคอนเทนเนอร์
กูรับซ้ายนะไม่ให้ซ้ายเข้ามานะเว้ย
หลัง
เออ
ปล่อยไม่
เราก็ได้
ผมรับ
ได้นะ
นะเรารับหลัง
โตอ่ะ
ปล่อยไม่ได้
อย่างเดียว
รับหลังหมดเลย
ปล่อยซ้ายไม่ได้เราเราเอารถเปิด
ไอ้มอง
ซ้ายมือคือ
ให้ซ้ายแล้ว
ไอ้มองแหลมนะไอ้มองแหลมนะ
ตรงไหนวะ ซ้ายมือคือตรงไหน
ช่วยช่วยดูหน่อย
นี่ไงซ้ายกูทางนี้ถ้ามันมีคนมาเราเอารถออกไม่ได้แล้ว
แต่อย่าไปยิงใครมั่วซั่วถ้าเปิดจุดมามันมีสิทธิ์รถโดนเจาะ
มันจะเลอช้า
ใช่
ถ้าลงไปขวาเราเราเราไปเช็คอย่างนี้ได้นะ
อยู่เฉยๆเลย ตอนมูฟมันมูฟแบบนี้ได้ไอเออมันมูฟแบบนี้เข้าไปได้ตรงที่พี่ mark อะ
อืม มูฟได้ได้เออม้าเขียวอะมันมีที่เล่นให้อยู่เยอะอยู่
เนี่ยเนี่ยลายเนี้ย move เข้าไปได้ จอดตรงป้อมเห็ดก่อนได้ถ้า
จินตนาการจินตนาการไว้
move เข้าไปอ่ะ นี่นี่ตรงนี้เล่นได้ตรงปลายตรงปลายอ่ะมันเล่นได้เลย
อืมถ้าวงมันบีบหนีแบบไปไกลจริงๆก็ชนได้นะเรียกที่จะชนเพราะมีรถคันเดียวไปจอดแม่งก็เหมือน
โอเค
อืมวงนี้เตรียม
ตายอยู่ดี
แล้ว
ตัวนะ
อะขอบวง
ก็เข่าหัวโล้นอ่ะมันเล่นได้หมดเลยตรงแถวเนี้ยมันเล่นได้หมดเลยถ้ามันไม่มีคนอ่ะมันเล่นได้หมดเลยแถวเนี้ย
เตรียมดึงยาน้ำเลย
ตรงนี้ไหลไม่ได้เรื่อยๆนะรักเหลืองหลังกูเคลียร์ละไม่มีใครมาละ
วงเราวงเรา
เอ้วงเราเฉยเลย
ไอ้วงเกี่ยวเราอ่ะ
เล่นด้านล่างได้เล่นด้านล่างเนินนี้ได้
มีที่
อืม
ไอ้เหี้ย
หลบปะ
ได้
มึงมึงมึง
ไม่มีว่ะ
มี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 
หาจุดเล่นของตัวเองด้วยนะเว้ย
อืม
เออ
เอ้ยแต่พวกมึงอยู่นอกวงกันหมดเลยนะเว้ย ควรเล่นข้างบนนี้ว่ะ
ไปกับ
อยู่ในวง
อ๋อเหรอ
พวกกูกันนอกวงหมดเลย
กูก็อยู่นอกวงมันเราต้องมาเล่นเนินเนินเนินขวานี่
ต้องต้องดักยิงเนินอ่ะต้องต้องยิงเนินแล้ว
แน่ต้นไม้เนี้ยในวง
ต้องวัดเนินวะ
ขึ้นเนินเช็คด้วย
เฮ้ยส่งไอ้ขึ้นเนินนี้หน่อย
หาต้นไม้สิงได้นะเว้ย
ได้ได้ไอไอไปไอไปมันต้องมีคนขึ้น
จะรีบ
ไปไป
ไปก่อน
ไปตอนนี้เลยเหรอ
ไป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 
ใช่ใช่แต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
สองไหม
เอารถขึ้นไปก่อนไม่ได้ไปสองดิไปสองอย่าไปคนเดียว
สอง กูเอง
อ่าโอเคเอินไป
ให้ระวังโดนเข่านี้จวนนะยิงได้นะถ้ามัน
ไอ้มอง
กล้อง
ขอเขาจริง
อยู่ไอ้หลบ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 
ล็อกขวาเลย ล็อกขวาเลยเดี๋ยวพี่เทมาขวา
ๆดูกล้องหน่อยช่วยกล้อง
ใช่ใช่รู้แล้ว
ด้วยปล่อยซ้ายละ
ช่วยมาช่วยกูตรงเนี้ยกล้อง
รู้แล้วพี่ รู้แล้ว
ไอ้ยังไม่
กล้องช่วย
รู้แล้วรู้แล้วไอ้ขวา
เห็นคน
มาช่วยกูเลยอ่า
ขวามีขวามีไกลมีฟังก่อนดิเงียบก่อนดิ
มาส้มใช่ปะ
บนยอดยังเงียบอยู่เลยว่ะ
เออ
เห็นแล้ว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 
เอิญเห็นปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชัดปะ
บนยอดมีนี่หว่า
ยิงเลยยิงเลยอ่ะ อย่าให้มันเข้า
ยิงไล่ไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวมองข้างบนให้
อืมอืม โอ้มาสวย
น็อกแล้วไอ้รถบักกี้อ่ะ มีตัวเดียวอ่ะแดกวงแล้วมั้งนะอ่ะเรียบร้อยแดกวง
ไอ้ตัวที่ยิงกูตะกี้อะนะ
ไม่น่าเลย อืมแดกวงไปแล้วเพื่อนเพื่อน
โซนนี้ยังไม่เห็นนะ
อ๋อเนี่ยเพื่อน
พยายามจะ
โซนนี้
save อยู่
มันชุบ
ยังไม่เห็น โซนหลุมอะยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นคน
อืม
เข้าหัวเข้าตัวเข้าตัวแล้วทำไมมึงไม่น็อกวะ
หลุมหมอโอเคไอ้
กล้องมากล้องมาสวย
ตายน็อกน็อกอีกตัวหนึ่งตายน็อกน็อกตัวตายตัว
อืมอืม
ไปเติมเพื่อนไม่ได้มา
ตรงไหนอะ mark ได้หรือจะไปไปปิดปะหรือ
ซ้ำซ้ำซ้ำ
อ๋อไกลไกลไกล
ไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง
ตรงมักเหลือง
ไม่
พี่
ไม่ต้องไม่ต้องมันนอกวง
ต้องนะโอเคงั้นกูจอดรถตรงนี้ก่อน
กูแค่
จะ
ใช่ใช่ใช่
พยายามเคลียร์เฉย
ได้ไม่โดน
ต้องผมพอ
เฮ้ยมีรถมาข้างหน้ากู buggy ทาง mark เหลือง
จอดจอดจอด เดี๋ยวผมเล่นผมเล่นคู่คู่เอิญให้โอเคโอเค
โอเคเล่นเล่นด้วยกันสามคน
เฮ้ยมึงไม่ไปดีกว่าเฮียเฮียไม่ต้องขึ้นไปก็ได้นะเดี๋ยวโดนเขายิงเออเดี๋ยวโดนเขายิง
เล่นต่ำเล่นเล่นต่ำนะเล่นต่ำ
ต้นไม้บังเดี๋ยวไอ้มองให้เล่นได้สามคน
เนียนไว้เนียนไว้เออ มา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 คานมาคานมาสามคน
อ่ามองบนเนี่ย น่าจะตัวเดียว buggy อ่ะเดิน
ระวังวงเปิดนะ
ข้างบนมีปะวะพี่ว่าข้างบนแม่งไม่มีว่ะ
เลยก็ได้
ไม่มีก็ผมบอกว่ายังไม่มีอยู่แต่ว่าเราเดี๋ยวค่อยไปก็ได้
ระวังนะถ้าเราเปิดจุดเรา
น่าจะอยู่แถวนี้ว่ะ
Watch out!
ได้
ไม่ต้องไปก็ได้นะกูมองมาสูงแล้วยังไม่เห็นเลย
เออไม่เห็นว่ะ
ไม่ต้องลึกเกินอ่ะเอาแค่ปลอดภัยอ่ะ
ไปไปไปพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวถ้าวงมันติดเดี๋ยวเราต้องมองมาเขียวนะไอ้ว่า
ใช่ถ้ามันไม่มีอ่ะมันต้องไปแล้ว
แต่ยังไงก็ ระวังคือตอน
มาเขียวมันไม่มีเลยเนี่ย
จังหวะเนี้ย ใช่ถ้ามันไม่มียังไงก็ต้องไปแล้ว
มันไม่เห็นเลยอ่ะ
ปั๊มน้ำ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 
มาดิ
อ่ารอรอรอดูวงก่อนได้ไหนไหนเดี๋ยวเออไหนไหนวงก็จะมาละ
มึงยังอยู่ได้นะเว้ยใจเย็นได้นะเว้ย
โอเค ไม่ถ้าถ้าเช็คขวาดู
เดี๋ยวดูไอ้ดูอยู่ใช่ป่ะข้างบนอ่ะ
ดูก่อน
เฮ้ยใช่ใช่ มันไม่โผล่มายิงเราเลยเนี่ย
เดินขอมาก็หนึ่งเลย
โอ้ยเชี่ยโอ้สโมกู
ไม่มีตรงนี้ตรงที่เราเราเช็คไม่มีแล้วเอิญ
ไม่เห็นว่าเอิญ
ยังไงก็มีใกล้มันมี buggy มาจอดเลย
ตรงที่เราเช็คไม่มีแล้ว ไม่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มาร์คส้มในหลุมนี้
ปล่อยมันเลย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 
น่าจะอยู่ในหลุมมั้ง
เอามา
ปล่อยได้ระวังมันจั่วหลังแค่นั้นแหละ
ไปมาระวังซ้าย กลับก่อน
มา
เราดูวงหน้าปั๊มนาน้ำให้เต็มอ่ะ
อืม ไอล็อกนะไม่ไม่ทิมสี่นะไอล็อกได้ปะจะจอดแค่หน้าเนิน
รอวงก่อน
ได้
พอ
รอวงก่อน
ได้ได้
ทับสโมกให้ลูก
แต่ว่าแต่ว่ากระต๊อบแบบมีนะกระต๊อบแบบมี
กันแดน
stop โอเค
โอเคตอบมีแต่เดินเขา
รอวงได้นะเว้ย
เออเออเออ
สูงไม่มี
หลุมมันยังไม่มีแต่กระต๊อบแบบ
จะจอดแค่หน้าเนินก่อนนะ ถ้ามันถ้ามันมีอ่ะ
อย่าซ้ายมากนะพี่
ขวาดีทางขวาอย่าจอดตรงนี้
โอ
ซ้ายมีนะ
อย่าซ้ายต้องขวา
เคโอเค
เออจะขวา
ต้องขวา
ขวาขวาหน่อย
ขวามันเป็นเนินได้สู้อ่ะ
ซ้ายอะมีชัวร์
เดินหน้าน่ะ จอดใต้ต้นไม้เนี่ยโอเค
ค่อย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 
ระวังหลังด้วยนะ
เดินขึ้นมาดิ
เดินเงินกูเดินชิดก่อน
เดินขึ้นไปเดินขึ้นไปสโมกปิดล่างให้อยู่
ชิดเนินก่อน
ฟังไอ้ล็อกซ้ายได้หมดเลย
เออออกซ้ายไปหน่อย
ไปไปไปยังไม่มีไอขึ้นมา
Okay. ต้องใจเย็นขึ้นมา
โอเค
ไอ้หลบไอ้หลบก่อนโอเคโอเคไป
นี่ก่อนเอาที่สูงก่อน
โฮเลยโฮเลย
มามา
มีรถ buggy มาจอดเหมือนกัน
โฮเลย
มีรถ buggy มาจอดเหมือนกันตรงนี้
Marked a location.
กูเห็นแล้วก็ดีแล้วก็ดีแล้วเออ
โอเคโอเค
พวกกูยึดที่ได้แล้วพวกมึงต้องขึ้นมาแล้ว
เอองั้นงั้นกูต้องเอารถขึ้นไปในวงก่อนวะ
กำลังขึ้นไป
แป๊บนึงเออน้องนี่นี่ไปก่อนกูขยับไม่ได้เอาลองส่งรถดีไปก่อนเออ
มึงไม่ต้องขยับรถแล้วดิไอ้เหี้ยตั้งป้อมยิงก่อน มันอยู่ข้างหน้านี่มันอยู่ตรงทางทางเนินตรงกระต๊อบไม้อะ
กูเล่นตรงนี้ไม่ได้
มันเน็ตมาแป๊บนึงเดี๋ยวกูไปเติมเลย
ไม่ไม่
มาเล่นตรงที่พี่ได้มาเล่นตรงที่พี่ได้อย่าอย่าไอเอิญมันเนียนอยู่อย่าไป
สโมกไม่ไม่จำเป็นต้องเติมกูก็ได้นะ
ฟังฟังไอเล่นซ้ายไอเล่นซ้าย
อย่าไปยุ่งตรงที่มัน ไออยู่ตรงระหว่างเนินก่อนนะไออย่าเพิ่งเล่นเยอะ
เกาะกลุ่มกันไว้สามคนก็ได้นะ
อ่าอ่าอ่า
วิ่งไปถ้ามันมีตัวเอ้ยด้านหลังเรามา
กูมองบอลได้อยู่เอิญยิง
Enemies ahead!
น่ะหลังคือตรงไหนวะดิ
ไปดิยิงไปก่อนพี่ ยิงบ้านไปก่อน
ด้านหลังทางเรา
พี่ยิงเลย ยิงไปก่อนยิงไปก่อนดูหน้าอยู่
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
มึงไปช่วยกันเล่นหลังก็แล้วมันถ้ามันไม่ดันขึ้นมาอย่าไปยุ่งกับมันเลยเออถ้ามันไม่ดันมาอย่ายุ่งกับมัน
มันวนไปแล้วมันวนไปแล้วมันวนไปแล้ว มันวนไปแล้ว มันวนไปตรงนี้มันวนไปตรงนี้ม้าเขียว
โอเคโอเคปล่อยมันตีกันนะ
มีแค่คันเดียวบักกี้
อือฮึ
เช็คหลังขาดแล้วนะ
น่ะมันมันยิงเลย เอ็ม เอส ซี อาร์ คิว ไม่ใช่
กูข้ามมาชิดชิดชิดใกล้ๆเอิญก่อน
ฟังนะถ้าวงออกไปทางขวาตรงนี้เล่นได้ มาร์คส้มเล่นได้
โฟกัสนะยี่สิบสี่คนละเหลือน้อยละยี่สิบคน มันล้อว่ะมันล้อไปนู่นว่ะ
ไปตรง mark ส้มได้ไปตรง mark ส้มได้ฟังกู
มารอ
ชนได้
อ๋อ
ฟังรอนะ
ชนได้นะชนได้ตอนนี้เขานัวกันอยู่ชนได้ตอนนี้เขานัวกันอยู่เนินตรงเนี้ย
มันเป็นบ้านนี่หว่าไอ้เหี้ย เราเล่นตรงเนี้ยเล่นตรงนี้ได้แต่ว่าไปก่อนสองมากับพี่
มันไปก่อนได้เพราะตอนนี้เขายิงกันอยู่
มากับพี่เออเออ
มันต้องชนเนินก่อนต้องพิงเนินก่อนต้อง
ไป
ต้องไปต้องไป
พิงเนินก่อน
ไปไปไป
แต่
มามามา
ไอไอไม่ไปไอไม่
แต่ระวังละ
ไปไปไป
ไปเดี๋ยวไอเฝ้า
ระวังระวัง
ไปรู้แล้วรู้แล้วไอไอ
ซ้าย
โอเคระวังตรงนี้นะ
โคไว้ชนตรงที่กูบอก
มักเหลืองยิงได้นะ
เดี๋ยวเฝ้าซ้ายให้
ชนตรงที่กู บอกก่อนอย่าเพิ่งอย่า
Enemies ahead!
โอเคกูปิดซ้ายปิดซ้ายปิดซ้ายโอเค
เพิ่งลงไปเลยทีเดียว
smoke ไปแล้ว smoke ไปแล้วจอดเลยจอดเลยแค่นี้ก่อน
ไม่มีรถมา
ระวังซ้ายไกลระวังซ้ายไกล
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วมันเข้าไปอยู่หน้าวงเราเล่า
เนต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 ไปถมไปไปถมไป
กูออกขวามานะ ไอโคให้หน่อย กูมาเนียนนะ
ได้
เออกูเล่นกับมึงนะ
ออกขวาเหรอ
อ่ะ
ใช่ไม่ไม่ไม่พี่จะดูว่ามันเข้าวงตรงนี้ได้ไหมถ้าเข้าได้อะตรงนั้นมันเข้าไม่ได้ ขวาเข้าได้เว้ยขวาเข้าได้ทุกคนฟัง
อ๋อต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม้ปาต้นไม้
Watch out!
ต้นไม้
ไม่ไม่ถ้ามันตีไม่ได้มึงจะโดนซ้ายด้วยมึงมาตีขวาดีกว่า
เห็นไหม
โอเคโอเคฟังดีป่ะ
โอเคโอเคโอเค
ถ้ามันบอกขวาเข้าได้ก็เอามาทำฟาร์ม
โอเคโอเคกูอยากขวาละ
ไม่ชัวร์ตรงไหนระเบิดได้นะ
ไอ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 เต็มไอไอไอมาเลยไอมาเลยไอมาเลย
กำลังไปกำลังไป
ไอมาไม่ทัน
มามามาขวามันดันออกไปแล้ว
ไม่ชัวร์ตรงไหนระเบิดเลย
หน้ากูหน้ากู
จอดอยู่หน้ากูแล้วมั้ง
หน้ากูตรงรถ
ตอนนี้อยู่ในวงแล้วนะเว้ย
สวย
กูวิ่งตามพี่อยู่ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่
เนียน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 ไปค่อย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 ไม่หมดไม่หมดไม่หมดค่อยค่อยเราอยู่ใน
หมด
สามสาม
วงแล้วค่อยค่อย
เออกูสโมกไปให้กูกูเนตไป
ตรงที่ตรงรถอะไม่มีคนตรงรถไม่มีคน
ไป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  มีมีมีรถหน้ากูเนี่ยมีคนมีมี
มันยิงมาอยู่มันยิงมาอยู่
ไกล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 
น็อกอีกหนึ่ง
สวย
น่าจะน็อกอีกหนึ่งโอ้โหกูระเบิดก่อน
ตรงไหนตรงไหน
ดูหินนี้หินนี้ไอ้ หินนี้
Enemies ahead!
น็อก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 
ไปไป หินหิน
เอาขวาเอาขวาเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวนะ
เออเออมาเออมาดิเออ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 
เอาขวาตีขวาจะได้เคลียร์เลย
มามามาเดินมาเดินมา
แป๊บนึงกูดึงยากูดึงยาเดินกันสามคนเลย
เดินขวาเดินขวา
โอเคแต่ไม่ต้องเดินสุดนะ
โอเคเดินขวามา เดินขวามา
อยู่ในอยู่ใน
ไม่ต้องไล่สุดขนาด
ต้นไม้
อยู่
นั้นก็ได้นะเพราะเรา
ต้นไม้
ในสโมก
อยู่ในวง
ไล่สุดไม่ได้สวย
หมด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 
เคลียร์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 กลับก่อนกลับก่อน
เคลียร์เคลียร์กระจายไปซ้ายเลยกระจายไป ซ้ายเลยไอ้กระจายซ้าย
Enemies ahead!
เดี๋ยวมอง
ให้พี่หน่อย
กูดึงยากู
มองซ้ายให้มองซ้ายให้
อืม
ดึงยา
มองซ้ายให้มองซ้ายให้
ไปเล่นกับไอ้หน่อยดิคนนึงกล้อง
กูเล่นขวาให้ เล่นขวาให้เออ
อ่ากล้องอยู่กับพี่เอิญเอิญเล่นกับกูหน่อย
ไปหลังมีเชี่ยตกใจหมดมาจากไหนวะไอ้สัตว์ตัวเดียว
Watch out!
เออไปเช็คไปไปเคลียร์ไป
นอนอยู่หลังนอนอยู่หินที่กูตายเลยตาย
โอเคโอเคโอเค
ก่อ
มามา
มามา
สร้างนะ
พร้อมกัน
มามาเคลียร์มาเคลียร์มาเคลียร์
เราพร้อมกัน มา
ไม่หินที่เอิญตายดิไม่ใช่
ที่นี่เดินเดิน
ไอ้ระเบิดวะไอโลไอโลไอโล
โอเคหินกลางหินกลางหินกลาง
ปั๊มยาก่อนรอ
เจ็บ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  โอ้โหเฮีย
ไม่เจ็บพี่
The fuck
ตัวเดียวตัวเดียวนี่ก็ได้ไอ้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
มันยังอยู่มันยังอยู่ รอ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 
สวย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 
ไอ save ตัวเองเลย
ไม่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 ไอ้ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
ปั๊มยาปั๊มยารอเล่นก่อนเลย
ดูให้
นิ่งไว้นิ่งไว้
วงเรา
คน
ว่า
จะดูให้
ไม่ดันหรอก
แล้วเหี้ยมันต้องมี
เออไม่เป็นไรเอิญ
ต้องเบียด
มันอยู่เนินมันอยู่เนิน
ไอ้ลงขวานะ
เดี๋ยวเดี๋ยว smoke smoke หลอกให้
โอเคโอเค
ไอไปปั๊มยาก่อน
เฮ้ยมันมาแล้ว
มีสองยังเล่นได้ปั๊มยาก่อน
เล่นก่อนเล่นก่อนซ้ายเลยมา
ไปนะไปนะไปนะ
Watch out!
หินนี้หินนี้
โอ้โหเฮียขึ้นถึงแล้วเนี่ยว่ะเออ
มันขึ้นหินด้วย ได้เลย เมื่อกี้ตี้วะ
ตัวเดียวตัวเดียว
ไอเดี๋ยวกล้องกล้องคาไปหลังรถแล้วกัน
แต่กล้องได้นะแต่กล้องได้ปะ
คานมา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 
เฮ้ยหลังขวามาว่ะ
คานไปชิดรถไอ้ระวังรถระเบิด
ไอ้ยิงรถทิ้งกัน ไอ้ยังไม่ได้นะต้องปิดขวา
ถ้าเล่นไม่ได้ก็เล่นของไอไปเลยก็ได้
อยู่นี่
Enemies ahead!
เออ
ไม่ต้องแต่
มันกลับมันกลับเอ้ยมันอยู่ในมันอยู่ใน smoke มันนอนอยู่ใน smoke
อ่ะระวังมันแค่อ้อมมายิงหลังอะ
โฟกัสขวาสอง โฟกัสขวา
โอ
ระวัง
สองไป
เคโอเค
มันบนมันระวังมันวิ่งไปบนยิงหลังแค่นั้นเอง
กูสมมติปิดขวากันนะ
เอาผมด้านขวา
นั่งกูหกเมตรอยู่ในวง ดูซ้ายอยู่โฟกัสซ้ายกูโฟกัสซ้าย
อย่าชิดกันมากนะไอ้กับกล้องอ่ะเดี๋ยวโดนเห็น
โอเคโอเค กระโดดซ้ายอยู่นะ
ดูซ้ายให้โฟกัสขวาไป
กล้องโฟกัสหน้ามันกล้องโฟกัสหน้ามัน
โอเค โอเคโอเค
กดทางกดทางเดียวกล้อง
กูดึงยาวหนึ่ง
ทิ้งปืนลองไปเลยนะอะไรที่มันไม่จำเป็นทิ้งไปเลยนะ กูมี smoke เจ็ดอันนะเว้ย smoke ปิดขวาเดินซ้ายได้ตอนเราเข้าวงอ่ะ
โอ้ไม่ดี โอเคโอเค
เดี๋ยวรอเหลือเหลือเหลือสิบวิ
เลือกเลยเอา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 ทูทางเดียวอ่ะ
เราต้องตีซ้ายเว้ยให้ขวามันตีกับให้ขวามันตีด้านหน้าแล้วเดี๋ยวเราตีซ้าย
โอเคโอเค
ขวามันไหลลงล่างอยู่แล้ว
ผมเริ่มขยับนะพี่ดิ
ใช่ใช่ใช่
เว้ยพี่ผมตบหลังได้นะเว้ย
อ่าเราจะเอาคิวหรือจะเอาเข้าวงไอ
ขยับขยับ
อ่ะงั้นพี่เล่นกับกล้องสองคนไอเล่นไป
มันเสี่ยงอ่ะมันเสี่ยงอ่ะ
อ่ะ
เออ
โอเค
ไอเล่นไปเดี๋ยว
โอเคไอเล่นไป
โอเค
พี่เล่นกับกล้องสองคน
เล่นเล่นด้วยกันหมดเลยเชื่อกูดิลองเล่นด้วยกัน
อ่ะงั้นไอมา
เอาทางเดียวกันก่อน
เดี๋ยวพี่ปิดขวาให้
แต่ไอต้องเฝ้าขวาไงเดี๋ยวไอคานไอคาน
ลองลองเล่นทางเดียวกันก่อน
อ่ะไอคานตามมาค่อยค่อยคานตามมา
ตามขวาไป เดี๋ยวคานตรงๆไปนี่แหละแต่ว่าจะเฝ้า
กล้องเบรกก่อน
สิบแปดเมตร
ขวา
กล้องเบรกก่อนไวไปกล้องกล้องเบรกก่อนเออบวกความนะรอดีก่อนอ่ะก็
สิบแปดเมตร โอเค
น่าจะใช่นะเราจะออกมาที่ตั้ง
โอ้ยนับหนึ่ง
ออกซ้ายไงซ้ายกล้อง
เฮ้ย
ขวานะขวานะ
นี่พุ่ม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 
Watch out!
อ๋อต้นต้น
นี้พุ่มนี้
Marked a
พุ่มไป
พุ่มพุ่มส้ม
location.
ต้นพุ่มกล้องตัวหนึ่ง
พุ่มส้มสายสอง สายสองต้นไม้
ไอเห็นหัวบ้าขวามือ
โอ้โหเฮียนอนยิงโดนกูอีก
สวยแล้วก็เหลือหน้าดีตัวตัวมั้ง
เจ็บมาก แล้วแม่
Enemies ahead!
สายสองสายสอง
งนอน โหนอนอยู่ตรงนี้ สามตัวไอ้
Enemies ahead!
อ้าวมันตายแล้วอ้าวเหลือ
ไอ้
เหลือสองคนเหลือสอง
เหลือสอง
คนตรงนี้เหลือสองคนตรงนี้ตรงที่
Enemies ahead!
สองคน
mark
前方に敵がいるよ。
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอีกตัวหนึ่งไอ้ เออสวยเหลืออีกตัวหนึ่ง
Enemies ahead!
สวย
สวย
หลังต้นไม้
ตัวตัว
โอ้โหนิดเดียวอ่ะ
โอ้โห
เฮีย
ดีแล้ว
นิดเดียว
หนึ่งแม็กว่ะ
ดีแล้ว
โอ้โหแม่งพีกิ้งเลย
ดีแล้วดีแล้ว
เฮ้ยกูโดนขวาจั่วไอ้สัตว์
ใช่